ถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับวันนี้เมื่อเวลาประมาณสัก 5:20 นาที โดยแรงงานที่เดินทางกลับมาถึงไทยครับมีทั้งหมด 266 คนนะครับ จากที่มีการลงทะเบียนกันเอาไว้เนี่ย280 คน ทั้งนี้ครับเมื่อแรงงานไทยมาถึงนะฮะก็ต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตน โดยมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับให้คำแนะนำ
มีเจ้าหน้าที่ไป ประสานงานแล้วก็สัมภาษณ์เขาที่จะทำงาน ส่วนใหญ่ที่เขากลับมานะคะ ก็
แล้วก็
เดี๋ยวเราไปคัดจากเชียงดาวมาให้ดีกว่า
จริงๆ ที่ผมส่งเรื่องนี้ที่ทำมีข้อมูลตรงนี้ข้อมูลของเรา อัปเดต ใส่ปุ๊บ
เรื่องทางการเกษตรสมัยใหม่ เราก็อัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของเกษตรสมัยใหม่ในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย นะคะอันนี้ก็คือทางเรื่องของ นวัตกรรมเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ซึ่งจะมีความรู้ในการเพิ่มเติม
ตอนที่มันยิงกันใหม่ๆออกมายากครับ รถเข้าไปก็ได้นะครับทาง
แล้วนายจ้างเนี่ยต้องดูแล
ดูแลครับ
แล้วก็ไปอีกภารกิจหนึ่งก็คือวัดความสามารถ รู้แล้วก็ต้องวัดความสามารถด้วยว่าเขาไปทำงานได้จริง
นะครับเป็นงานแรกนะครับว่าจริงๆแล้วระบบโซลาร์เซลล์ ที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับคือจริงๆมันมีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับแล้ว
ครับมาตรฐานหรือว่าแบบแผ่นใหญ่ๆแท้เนี่ยตัว surge protection เนี่ยมันต้องใส่ตัวเพราะว่าตัวนี้คือกันงูฟ้าผ่าไฟกระชากอะไรต่างๆนะครับตัวเนี้ยมันจะเด้งก่อน นะครับ ปั๊มน้ำทำงานได้แล้ว นะครับปั๊มน้ำทำงานได้โอเคอย่างที่ผมบอกส่วนเฮานะครับผมมีไว้
หรือมากดที่รีโมทก็ได้รีโมทช่อง อันนี้จะเป็นของรีโมทช่อง B ช่อง B ก็ถามว่าตะกี้ผมกดไปแล้วรอบหนึ่ง
สาย common เข้าดำ สายสีแดงคือสายมีไฟ สถานะของการเปิดปิดมันจะขึ้นกับสายไฟว่าเราจะเอาสายไฟ เอาโซลาร์เซลล์สี่แผงไหม โซลาร์เซลล์
ไหนแล้ว
เดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวขอเบอร์ใหม่แล้วก็เอาขึ้นไลน์ส่งขึ้นไลน์นะครับ
สองอันแล้วแรงดันมาเป็นพุ่มแล้วก็กราฟหนึ่งไอเนี่ยแรงดันมันขึ้นแล้วปั๊มมันปิดนั่นแสดงว่าแรงดันมันเหลือ เพิ่มหัวได้นี่จะเพิ่มหัวได้ อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนแรกเลย ครับอันนี้เป็นเรื่องนี้ ครับมันอยู่ที่เขาว่าเขาจะใช้ต่างๆครับใช้ประเทศใช้ที่คนเอาไปประยุกต์ เดี๋ยวเราขึ้นเป็นพื้นที่สูง ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการใช้เกี่ยวกับเรื่องของ smart ครับคุณของ smart สูงตรงนี้ก่อนครับจากนั้นมาครับเพื่อให้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการต่อยอดก็คือเรื่องของ IoT อันนี้เป็นตัววัดความชื้นอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ครับมันถือว่าความชื้นเรานะครับ ครับผมครับมันถือวัดความชื้นอุณหภูมิของเรา
เราพยายาม ไปตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่แค่นี้เฉยๆ
ตังอยู่แล้วไปอิสราเอลอ่ะ
ไปได้ไม่นานครับปีเดียว
ไม่ นะ
1 ปีกับ1 เดือนครับ
คุ้มทุนไหม
ก็ได้กลับมาแค่ค่าเดินทาง ปีแรกจะใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะว่าต้องใช้หนี้ เห็นไหม ครับ ขอบคุณ
จะใช้จริงๆเนี่ย สมมติทำโรงเรือนอะนะ ยกถังตัวนี้ขึ้นสูง สูง สูงกว้างหัวน่ะก่อนมีคะแนน แต่ถ้าระบบนี้ที่เปิ้นทำก็คือมันเหมือนเป็นระบบปิด เพราะว่ามันเป็นทั้งโรงเรือนแล้วก็เป็นเรื่องของตัวแปลงที่แบบหมุน หมุนอยู่ข้างในตลอด โดยที่บ่ต้องเปลี่ยนน้ำก็ได้ มันใหญ่กว่า ถ้ารากมันแตกเสร็จปุ๊บเนี่ย รากมันเป็นปากมัน ถ้ามันดูดมันจะกิน มันจะใหญ่เว้ย
อยู่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ อาชีพพื้นเพตอนนี้ก็คือ ดั้งเดิมก็คือเกษตรกรรมนะครับ ก็คือปลูกผลไม้ ทำสวนทำไร่ครับ ผลกระทบจาก ที่ฮามาสบุกกาซานะครับ ผมก็เลย ทางรัฐบาลให้ความช่วยเหลือ กลับมา ผมก็เลยขอกลับมาด้วยกับรัฐบาลครับ ได้รับความรู้ด้านเทคโนโลยีชั้นสูง อย่างเป็นดีมากครับ แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอด กับ อาชีพที่ตัวเองทำอย่างนี้ครับ
หลังจากเกิดเหตุ กาซาโจมตีอิสราเอล ก็ได้ทางรัฐบาลช่วยเหลือกลับมาไทยนะครับ ตอนปิ๊กมาเนาะ ตังกรมจัดสรรหางานเปิ้นก็แนะนำมาหื้อว่าตังกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 เชียงใหม่ครับ ของผมนี่ก็จะเป็นแบบ เอาไป หาความรู้เพิ่มเติมกับตั๋วเก่า สิ่งตี้เฮาเฮียนมาจากอิสราเอลแล้วเฮาบ่เข้าใจ๋ หรือว่า เฮา ฮู้น้อย เฮาสามารถมา ต่อยอดได้เนาะ เฮากลับมาเฮียนฮู้เพิ่มเติมจากทางศูนย์ ไปพัฒนาไปใจ๊กับตั๋วเก่าครับผม ก็อาจจะเป็นการปลูกผัก ไฮโดรโปนิกครับผม จะเป็นในส่วนนี้ตี้แนะนำหื้อเฮาเนาะครับ
ทางศูนย์พัฒนาครับ ดีมากครับ สำหรับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ เอาไปประกอบวิชาชีพ